สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ข่าวแรกในวันนี้มีกระแสโด่งดังอยู่ในขณะนี้ คุณเบลคะ คุณเบลเคยมีอาการติดเกมหรือว่าอยากเล่นเกมใดเกมหนึ่งทั้งวันทั้งคืนไหมคะ
ค่ะ ก็มีนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราเครียดใช่ไหมคะ การผ่อนคลายเนี่ยก็คือการเล่นเกมค่ะ แต่บางทีเนี่ยถ้าคนที่เล่นมากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะทำให้การเกิดเป็นการติดเกมแทนค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ แก๊งแมวน้ำหรือกลุ่มวัยรุ่น สี่ คน ขอใช้นามสมมุติว่าเด็ก A เด็ก B เด็ก C และเด็ก D ได้ทำการบุกปล้นบ้านนางสาวแคนดี้ย่านรังสิต เมื่อเวลาเที่ยงคืน ได้ทรัพย์สินจากการปล้นครั้งนี้ไปกว่า หนึ่งพัน บาท แต่ในขณะนี้สถานีตำรวจภูธรเพียวไลมีการดำเนินการวางแผนจับกุมแก๊งแมวน้ำได้สำเร็จ สอบปากคำเบื้องต้น แก๊งแมวน้ำให้การว่าเหตุจูงใจในการปล้นครั้งนี้เกิดจากการเล่นเกม payday ค่ะ
ค่ะเกม payday นะคะก็คือเกมปล้นค่ะคือในเบื้องต้นนะคะตัวเกมจะให้ผู้เล่นทำตามแผนจะมีหัวหน้านะคะสั่งการผ่านวิทยุค่ะตัวเกมอนุญาตให้ผู้เล่นนะคะฆ่าคนหรือไม่ฆ่าคนก็ได้ค่ะเนื้อหาเกมค่อนข้างที่มีความรุนแรงสูงมากค่ะด้วยความที่เป็นเกมที่ปล้นฆ่าได้ง่ายนะคะทำให้เด็กบางคนเนี่ยที่เล่นมากๆจนเกิดอาการติดเนี่ยไม่สามารถแยกแยะได้ค่ะระหว่างโลกของเกมกับโลกแห่งความเป็นจริงจึงทำให้เกิดเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะ
ค่ะขณะนี้นะคะ คุณบัวก็ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณบัว
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานที่เกิดเหตุนะคะ เป็นบ้านของผู้เสียหาย ซึ่งเป็นชาวต่างชาติค่ะ เราไปฟังเหตุการณ์จากปากของผู้เสียหายกันเลยดีกว่าค่ะ
昨天晚上我一个人在家的时候来了一个小偷，然后我很害怕，我不知道该怎么办，然后有四个人来帮我的忙。那个时候我一个人在家特别的怕，我不知道该怎么办，然后，然后觉得很头痛，然后找了四个邻居来帮忙，所以的话，然后我就报了警，报了警之后，然后他们就来了。好。
ผมเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
ได้ยินเสียงกอกกอกแกกแกก
เหมือนจะเห็นชายฉกรรจ์ประมาณสามสี่คน
ผมกำลังจะขึ้นนอนจำไม่ได้ว่าประมาณกี่ทุ่มกี่โมงอะครับ
น่าจะช่วงประมาณเวลาตีสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ถึงช่วงเจาะข่าวเด่นกันแล้วนะคะ กับดิฉันนางสาวนฤวรรณ รุ่งสุภาตานนท์ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นข่าวที่กำลังมาแรงในขณะนี้ค่ะ ได้มีเยาวชนได้เข้าโจรกรรมบ้านของชาวต่างชาติค่ะ และในวันนี้เราได้เชิญแขกรับเชิญมาถกในประเด็นนี้ค่ะ ได้แก่สสสุรพลจากพรรคภูมิใจไทยภูมิใจเธอใส่ใจประเทศดูแลทวีปและปกป้องโลกค่ะ แล้วก็นิติซันจากฝ่ายกฎหมายผู้เยาว์ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าท่านสสคิดยังไงคะกับคดีที่ออกมานี้
ครับกับโดยในส่วนของคดีที่ออกมาเนี่ยนะครับ โดยผมและทางทีมงานเนี่ยนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ซึ่งโดยทางพรรคของเราเนี่ยนะครับ ก็ได้ประชุมวางแผนกันว่า ในส่วนนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะปกป้อง ดูแลทุกสุขของประชาชนนะครับ เราจะดำเนินการที่จะ ประสานงานนะครับ ที่ไปกับทางตำรวจนครบาลตำรวจภูธรนะครับ ที่จะดูแลพื้นที่นะครับ ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ให้คอยที่จะ ตรวจจับ ปกป้องนะครับ คุ้มครองประชาชนในพื้นที่นะครับ ซึ่ง ก็ต้องขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ กับครอบครัวที่เกิดเหตุการณ์นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะประสานงานนะครับ ทางพรรคของเราเนี่ยนะครับ พรรคภูมิใจไทย ภูมิใจเธอใส่ใจประเทศดูแลทวีปปกป้องโลกนะครับ โดยมีผมนายสุรพลสุประมูลนะครับ เป็นประธานพรรคที่จะเยียวยารักษานะครับ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจของชาวบ้านประชาชนด้วยครับ
ค่ะแล้วได้ข่าวมาว่ามีการประกันตัว ในเยาวชนคนนั้นออกมาได้ทำไมถึงได้รับสิทธิการประกันตัวเหรอคะ
โดยทั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ย่อมบอกไว้เลยนะครับ ว่าทุกคนเนี่ยนะครับล้วนมีความผิดนะครับ ก็ทุกคนสามารถให้อภัยกันได้นะครับ สังคมก็ย่อมยอมรับให้อภัยกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเขามีการที่จะปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงตัวเนี่ยนะครับ เราก็จะให้อภัยเขาอยู่แล้วนะครับ สังคมก็ถือว่าถ้าขาดการให้อภัยเนี่ยนะครับ ก็คงต้องคิดดูกันอีกทีนะครับ
แล้วจะพูดยังไงกับกระแสตอบรับที่ออกมาในโซเชียลคะที่รุมด่าเยาวชนคนนั้นแล้วทำไมถึงต้องได้รับการประกันตัวเด็กคนนั้นเขามีเส้นสายภายหลังเหรอคะ
เออทั้งนี้นะครับที่มารุมด่าถ้าเกิดว่ามันเป็นลูกเป็นหลานของท่านนะครับท่านต้องการที่จะได้รับโอกาสอย่างนี้ไหมนะครับซึ่งโดยเยาวชนเนี่ยนะครับ ย่อมถือว่ายังเป็นผ้าขาวอยู่นะครับซึ่งยังเป็นไม้อ่อนที่เราสามารถที่จะ ดัดนิสัยกันได้นะครับปรับปรุงตัวกันได้ทุกอย่างนะครับต้องการการให้อภัยทั้งนั้นนะครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะได้รับโอกาสกันหรือเปล่านะครับก็ฝากวอนนะครับไปถึงผู้ที่ใช้โซเชียลนะครับ ทั้งนี้นะครับก็คงต้อง กล่าวบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าทุกคน นะครับล้วนต้องการการให้อภัยก็ขอวอนสังคมนะครับทางโซเชียลต่างๆนะครับได้หยุดด่าว่าร้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่ามันเป็นลูกหลานของท่านนะครับมันเป็นลูกท่านมันเป็นพ่อท่านมันเป็นแม่ท่านนะครับเขาก็คงต้องการที่จะได้รับโอกาสแบบนี้เหมือนกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแล้ว นิติซันนะคะมีกฎหมายข้อใดรองรับคดีนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ก็คงจะเป็นมาตราสามร้อยสี่สิบนะครับ เพราะว่า เออมันเป็นการโจรกรรมที่ มีผู้ ร่วมกระทำผิดมากกว่าสามคนนะครับ ก็จะทำให้ ได้รับโทษจำคุก สิบถึงสิบห้า ปีครับ แต่จากที่ได้ยินมานี่เห็นบอกว่ามีการเอาอาวุธเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะได้รับโทษเพิ่มไปครับ เป็น สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะครับ เนี่ยครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีการบุกโจรกรรมมากกว่าสิบคนขึ้นไปล่ะคะ
อ๋อ คงจะเป็นเรื่องที่ผมไม่รู้ครับ เพราะผมยังไม่ได้เรียนมานะครับ ขอโทษด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ความคิดเห็นของพรรคภูมิใจเธอภูมิใจไทยภูมิใจเธอใส่ใจประเทศดูแลทวีปและปกป้องโลกค่ะแล้วสุดท้ายนี้ท่านสสมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านหรือเปล่าคะ
ครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับพรรคภูมิใจไทยภูมิใจเธอใส่ใจประเทศดูแลทวีปปกป้องโลกนะครับโดยมีผมนายสุรพลสุประมูลนะครับที่เป็นประธานพรรคเราก็จะวางนโยบายต่างๆนะครับที่จะดูแลทุกข์และสุขของประชาชนนะครับขอเพียงแค่ประชาชนเนี่ยนะครับทุกๆท่านที่อยู่ภายในพื้นที่ภายในองค์การบริหารส่วนตำบลภายในองค์การบริหารส่วนเทศบาลหรือว่าภายในจังหวัดหรือว่าภายในประเทศภายในทวีปภายในโลกนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเราจะทำการดูแลทุกข์และสุขของประชาชนทั้งกายก็ดีด้วยใจก็ดีด้วยวาจาก็ดีนะครับต่างๆนานามากมายนานาจิตตังนะครับเราก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับผมนายสุรพลสุภมูลประธานพรรคภูมิใจไทยภูมิใจเธอใส่ใจประเทศดูแลทวีปปกป้องโลกขอบคุณครับ
แล้วนิติซันล่ะคะมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านหรือเปล่าคะ
ก็อยากจะมีนะครับ แต่ว่าสมองผมมันไม่แล่นแล้วนะครับ ก็มาได้แค่นี้แหละครับ ขอโทษด้วยนะครับ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะนอกจากเกมที่ได้กล่าวไปนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีเกมที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนคนหนึ่งได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะเราจะพบกันในช่วงต่อไปกับคุณโยสิตาวรล่ามงคลค่ะและดิฉันนางสาวนวาลูกสุภาโตนนท์ขอจบช่วงเจาะประเด็นข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ปัญหามันเกิดขึ้นมาจากเกมเหรอ
เออ
กูเพิ่งรู้นะเนี่ย
ค่ะใช่ว่าเกมนะคะจะมีแต่ไม่ดีค่ะเกมดีๆก็มีค่ะอย่างเช่นวันนี้นะคะจะมายกตัวอย่างก็คือเกม Harvest Moon ค่ะซึ่งเป็นเกมที่เกี่ยวกับการทำการเกษตรนะคะการปลูกพืชผักแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ค่ะและเกมนี้นะคะก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนชีวิตจากมหาเศรษฐีการใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาอย่างคุณสุพันธ์ค่ะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับเขาเรียบร้อยแล้วค่ะขอเชิญคุณสุพันธ์ค่ะ ค่ะคุณสุพันธ์คะ
ครับ
อะไรคะที่ทำให้คุณเนี่ยได้เปลี่ยนชีวิตจากมหาเศรษฐีมาใช้ชีวิตแบบชนบทคะ
อืมก็คงเป็นเรื่องของความวุ่นวายในบ้านเมืองของเรานะครับผมก็เคยเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับการที่เราทำธุรกิจนะครับมันมีความเสี่ยงและลงทุนวุ่นวายนะครับมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่มีความสุขอะครับผมก็เลยเดินทางตามทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงของเรานะครับซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตที่เอ่อสบายแล้วก็มีความสุขครับโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรที่มันวุ่นวายมากจนเกินไปครับแต่ก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมาทำสวนทำนาทำไร่เหมือนกับผมนะครับ อ่าคำว่าพอเพียงของแต่ละคนนี่อาจจะเป็นอ่าอยู่แค่บ้านพอตัวบ้านหลังใหญ่ๆแต่ว่าพอเพียงก็เป็นได้ครับซึ่งเกม Harvest Moon นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งของผมอย่างมากเลยครับที่ผมมาทำการเกษตรแบบนี้ได้นะครับซึ่งการที่ผมมาทำการเกษตรทำไร่ทำนาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเพราะตอนเด็กผมเคยแบบรู้จักกับเกม Harvest Moon เนี่ยแหละครับผม
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณคุณสุพันธ์ค่ะที่มาให้แนะแนวทางชีวิตกับเราค่ะค่ะพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ